สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนแลงๆเนาะ วันนี้ก็ ขับรถกายลักเก็ตพี่น้อง มีแต่หมักโม่เต็มอาญาอยู่ แต่มันร้ายหมักโม่เลย เดี๋ยวสิพามาย่างส้มเบิง ตลาดหมักโม่เนาะถือว่าหลายที่สุดอยู่ใน ตัวเมืองปากเซแขวงจำปาสักเนาะ อันอยู่นี่นี่มันคล้ายกันทั้งเว้นทั้งคืนเลยพี่น้อง คือว่าทุกๆปีช่วง เดือน หนึ่งเนาะเดือน12เดือนหนึ่งนี่แม่นเต็มอยู่เลยทุกๆปีเลยวันนี้ก็เลยกลายมาเลยที่ลอง ก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศ ไปสู่พี่สู่น้องเบิง อยู่ลักเก็ตพี่น้อง เบิ่งน้องหมักโม่ หมักโม่ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ โง่ก็สิถามเพิ่นหมักโม่แล้ว ทำไมใส่หมักโม่ อ้าย หมักโม่นี่ปลูกเองบ่
เอามาขาย
เอามาขาย ซื้อเขาจะมากันบ่ หรือว่าปลูกเอง
ซื้อมาขายซื้อมาแต่ป่าอ้อ
ป้าอ้อย อยู่ไสป้าอ้อย
อ้อ
สารวัตรบ่
สวรรค์
อยู่สวรรค์
สวรรค์นเขต
โอ้ ถือว่าหมักหมูนี่เอามาแต่สวรรค์เขตพุ่นเนาะ
แม่
โอ้หลายเนาะ <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆอะหน่วยเท่าไหร่นี่ล่ะ
50
50เนาะ โอ้ หน่วย50ถือว่าใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย ขายเบิดมื้อเบิดคืนเลยบ่
ขายแต่เป็น
ขายแต่กลางเว็น อ๋อ ตอนแรกนี่เอ้าคือว่านี่สิเก็บเมียนแนวใดคือว่ามันหลายคือแนวนี้
เอาผ้าคลุม
เอาผ้าคลุมเลยวะ
แม่
เออเอาผ้าคลุมเมียนนะ มีอยู่ว่าแบบตื่นขึ้นมาแล้วมายามเช้าแล้วมันหายไปยังมีเขาจะมาลักอะไรยังมีกันเนาะ โอ้ถือว่าโจรนี่เขาก็อันนี้ก็นอนไม่ได้นอนนี่เลยวะ
นอนเป็น
โอ้นอนเต็นท์นี่เลย โอ้สุดยอดสุดยอด ขายดีว่ามื้อนี้ พอได้ขายเนาะ
เออ
โอ้ คือว่าตลาดบักหมู่เนาะโอ้จะเป็นหลาย ขี่กายมาเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งสวนนั่นก็ขอบใจได้หลาย
โดย
เออ เบิ่งตลาดบักหมู่พี่น้องที่มันหลาย มีแต่หมักหมู่ คือว่า พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นนี่ อยู่นี่เลยประจำนี่เลยพี่น้องขายเลยเบิดคืนเบิดมื้อเลย ตกยามแลงก็เอาผ้าเนาะ เพิ่นมีผ้าปกเมียน เพื่อกันขโมย แต่ก็ยังมีขโมยมาลักอยู่เลยพวกโจรพวกนี้มาลัก จะมีเสียอยู่เขาว่า แต่ว่า คือว่าเนาะมันอยู่แคมทางเนาะพี่น้องเนาะคนไกลไปไกลมาลากเจ็ดเบิ่ง ทางลากเจ็ดตรงเมืองปากเซเนาะทางนั่นเป็นทางไป ออกจากตรงเมืองปากเซเบิ่ง แล้วก็แม่นเส้นทางไป ในเมืองปากเซเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ คือว่า ไปไกลไปไกลมานี่ต้องเลยเห็นหมกหมู่ร้ายนี่ต้อง แล้วมาแวะซื้อหน่วยหน่อยไว้ หน่วยหน่อยหน่วยเท่าไหร่หน่วยหน่อยหน่วย10,000บ่ เอาเบิ่ง มีแต่หมักหมู่ นึกว่าหมักหมู่เขาจะปลูกเองพี่น้องที่ยังบ่แม่นแม่น เขาจะรับมาขายเนาะ ถ้าถามพ่อค้าบางยาแม่นรับ ไปซื้ออยู่สะหวันนะเขตพุ่นน่ะมา แล้วมาวางขายอยู่นี่ แล้วสิมาถามแม่ค้าคนต่อไปเด้อ ไปใส่ละเห็นยางไปบางยานี่ โอ้กล่องหน่วยชมพูเด้อพี่น้อง มันหลายครับ เบิ่ง เอารถเอาเต็นท์มานอน เขานอนอยู่นอนเต็นท์นี่พี่น้องเลยช่วงนี้อากาศเย็นดี อากาศเย็นนอนเต็นท์ก็บ่ร้อน เบิ่งสัมผัสพ่อค้าน้อยเดี๋ยวก่อน สัมผัสพ่อค้าน้อยเดี๋ยวก่อน อ้าวยางมาใส่ละ ย่างไปละ โอ้ส่งมาสิแม่นเพิ่นเอา ไปส่งเขาได้นี่ เบิ่งสัมผัสกัน ได้ <laughs> ของขายเบิดมื้อเบิดคืนได้บ่นี่
บ่ทำ8-9 โมงก็ปิดแล้ว
ไปกับหมู่ก็ปิดบ่
แม่น
โอ้เอามาได้ใส่ขึ้นมาหลายแท้
สวัส
สวรรค์นะเขต โอ้สุดนี้ก็เอามาแต่สวรรค์เขตด้วยกันอีกจะเป็นคนทางไหน
อยู่เซนี่แหละ
คนที่ปากเซเนาะ
แม่น
ไปแต่หามาขายนี่ซื่อ
แม่นเอาซื้อมาเป็นสวนเด้
ฮะ
ซื้อมาเป็นสวน
เป็นสวนเลยเนาะ
แม่น
แบบว่าขายยกสวนเลยบ่
แม่นเอาซื้อมาเอามาขาย้ซื้อมาเป็นสวน
โอ หลายดีเนาะ แสดงว่ามีจนฮอดเดือน2เดือน3เดือน4ได้บ่นี่
แม่นปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้วก็ยังมีอีก
มี
อ๋อพี่น้อง ไกลไปไกลมาอย่าลืมแวะอุดหนุนเนาะฮัมถูกสุดนี่หน่วยเท่าใดถูกสุดนี่
ฮะ
ถูกสุด
มีแต่1,000ถึงเมื่อเลย
1,100 1,000 กีบ
แม่นจนฮอด70
แต่ว่าหน่วยส่ำนี้ประมาณเท่าใดหน่วยส่ำนี้
มี20,000
20,000เนาะ
แม่น
มีหยังคือมีโตนี่เขา
มันน่ะมันเป็นมานำเขาบ่มมันอันนี้
อ๋อ นึกว่าซักแล้วมันเข้าไปบ่แม่นเนาะ หน่วย20,000กีบใจหยังใจขาวหรือใจเหลือง
ยายแดง
ใจแดง
แม่น
หวานบ่
หวาน
โอ้ซีมได้บ่ <laughs> ว่าหยอกว่าหยอก บ่กล้าซิมกับเพิ่นดอกเจ้าเพิ่นสิรูปแล้ว <laughs> อาม่าแถวนึงนี่ประมาณจักพัน
7-8 พันพู้นแหละ
7-8 พันบ่อาศัยรถอยู่บ่มา
บ่ใส่รถ10ล้อ
รถ10ล้อพุ่นน่ะ คือว่าคนขายนำกันนี่เป็นพี่น้องกันบ่หรือว่าคนรู้จักกัน
ร้านเดียวกันเป็นบ่ฮอดนี่
หานเดียวกันหมดเลย
ร้านเดียวแม่น
ตั้งแต่เทิงสุดพุ่น จนฮอดพุ่น
ร้าน แม่นเพียงรถใหญ่อะ
รถใหญ่นี่หานเดียวเจ้าเดียวเบิด โอ้ ถือว่าเป็น โครงการใหญ่แล้วนี่เป็นหานใหญ่แล้วถือว่า อยู่ใน ตัวเมืองปากเซมีแต่บ่อนเดียวแล้วพี่น้องขายเนี่ย ขายหมักโม่เนี่ย หานเดียวเลย ยาวไปได้รับ100 เมตร 50 เมตร จะไปใส่ไปส่งเขาบ่นี่
บ่ไปเรียน
โอ้ไปเรียนอยู่พุ่น โอ้ เป็นตาสะออนหมักโม่พี่น้อง กล่องชมพู อันนี้ก็หน่วยเท่าไหร่20,000บ่
บ่ตัวนี้40กับ30
40 30อ๋อ เขาเอาเป็นสวนมาเลยพี่น้องเลย เขายกสวนมาเลย เบิ่งนี่ก็หน่วยใหญ่นะ อันนี้ ระดับ40-50พุ่นตินี่50 60พุ่นเลย ตั้งแต่หน่วยพันกีบจนฮอดหน่วย70,000พุ่นเด้อ แม่ค้าขายหมูเหรอ
ด้วย
ใส่บักหมูหน่วย ได้แพงสุด เอาหน่วยแพงสุดเด้อ
มีแต่50
ไม่ได้50บ่ ใส่หน่วย50โอ้50เอ้าหน่วยยังนี่
หมูเหลือง
เหลืองๆนี่
ด้วย
หมูเหลืองบ่
แม่น
อ้ายกำลังเห็นเลยนี่ เป็นคล้ายๆแบบหมักแตงเนาะ
ด้วย
หมักแตงสวนหั่นนะหมักแตงลงเออ
แม่นแต่ว่าคือปูไทยอันนี้
หวาน ปลูกอยู่ไร่บ่ เออหวานอยู่บ่
มา
หวานใจหยังใจเหลืองบ่
จะแดก
โอ้บักหมูเหลืองใจแดง
แม่น
เออ อันนี้หน่วย50
แม่น
ลดให้ข้อยได้อยู่บ่
ฮะ
ลดให้ข้อยได้อยู่บ่40
ได้
แน่ <laughs> ว่าสิต่อเห็นสิได้ซื้ออีดีนะพี่น้อง <laughs> ใส่หน่วยใดมันสุกมัน
มีด้วย
ตัวนี้หวะ
ด้วย
สุกบ่
แม่น
เบิ่งจังได๋ว่ามันสิสุกนี่
เวลาเราตีมันก็เน้นๆนิดนึง
เบิ่งแนวใด แม่นบ่ แน่นๆนี่แม่นแล้วเนาะ
มันก็จั่งบ่โผล่
เขาบ่เบิ่งก้นมันบ่เอาก้นมาเบิ่งมาหา
ก้นมันก็เจาะแหม
ถ้าก้นมันแตกๆออกนี่คือว่ามันสิสุกเขา
แม่น
แม่นบ่อันนี้สุกบ่
สุก
คันบ่สุกมาส่งคืนได้เด้อ
มาฟังไว้
เออเอาใส่ถุงขอยได้อันหนึง อันหน่วยใหญ่ติล่ะแม่ค้า
มันเนียนแด
ฮะ หน่วยใดซื้อหน่วยหนึ่งแถมหน่วยหนึ่งติ
เนียนบ่ได้
รีวิวห้านให้ได้นี่ เบิ่งเถอะเบิ่งนี่มื้ออื่นนี่คนมาซื้อเต็มเลยนี่
โอ้ยจะยาก
เอา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมให้ค่อยน้อยๆก็ได้แม่ค้า เด้อ
แถวกับแถวมั้ง
ฮะ
แถวกับแถว
แถมเด้อ เออ
รุด ก็บอกว่าไป
<laughs>
ก่อน ได้แล้วมันไปรุดได้
โอ้ยบ่รูปหรอก เป็นแม่ค้าบ่รูปหรอกนี่ๆพวงไปตั้งกันเลยแล้วขอเสียขึ้นรถดิ ใส่ตัวใดตัวที่แถมให้ข่อย
มันได้ไหมฮะ
เออเบิ่งเดี๋ยว ติดตามแม่ค้าเพิ่นห้องหน่วยหนึ่ง50,000เนาะ แต่เออหน่วยนั้นก็ได้ ซื้อห้องหนึ่ง50,000ขอต่อได้40โอ้เพิ่นแถมให้อีกหน่วยหนึ่งโอ้แม่ค้าจะเป็นใจดีเว้ย ทั้งงามทั้งใจดีแม่ค้านี่ เปิดจักโมงนี่
ฮะ
มื้อหนึ่งขายได้หลายหน่วยบ่
ไม่ได้
หลายบ่
ใครบอกออกว่าดีแล้วเราเว้ย
อ๋อ จะมาขายออกอยู่บ่
แม่
โอ้ จะเป็นหลายดอกหมู่เนาะ นอนอยู่นี่ได้บ่
แมน
บ่หนาวบ่
บัวมันก็คืออะไรคือยังไงหน่อย
บ่ คือเหือดโอ้พี่บ่หลอกบ่นอนนี่
มีดอกอยู่
พี่หลอกกันมาเป็นโตบ่หรือว่าเสียง ห้องเสียงหยัง
โอ้
ฮะ เคยเห็นอยู่บ่พี่น่ะ บ่เคย อะ เอาใส่ๆแล้วบัดนี้ เอาใส่บ่รถลงบ่เบิ่ง อ่ะเดี๋ยวเอาเงินให้แม่ค้าก่อน จะได้สิลืมเลย ซื้อให้แหน่ เงินให้แม่ค้าก่อน
หยิบไม่จี้ผู้มาสึกละ <laughs>
อะ
ขอบใจ
<laughs> โอ้แม่ค้าใหญ่ขึ้นนี่เป็นสาวเลยนี่ <laughs> เออ อ้าวบ่ว่าติแม่ค้าสิบ่ทอน ต่อเพิ่น40,000บางอย่างนี่ <laughs> เอาบ่รถได้อยู่บ่พี่น้อง ว่าใหญ่เนี่ยเขาบ่รถ เออล้มอยู่โอ้พอดีเลย ไหมค่ะ ขอทงแน่นึง ว่า ไม่ค่ะลืมเงินทอนของเราบ่จ๊ะ
เออเนาะ
<laughs> สิได้ไหมแม่ขาเติมด้วยนี่ เออ เออ แม่ขาลืมเงินทอนนะพี่น้องเอ้ยว่าว่าไงว่าหน่วย50ลดได้40อ่ะ พอให้ไว้50อ่ะ ลืมทอน
เอาหน่าแม่อายเลยเลย
เอ ออันนั้นเอาทงให้ในอันหนึง ขอที่สอนยันมัน อะไร เอา เออ
เด้อ
อ่ะ ขอบใจให้กัน บายบายกล้องนะเบิ้ง บายบายกล้องนะ